นู่นนะน้องนิวไปฝั่งนู่นนะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปจับหลังมัน นิวนิวนิวจับ เฮ้ยนิวอาจารย์ นิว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 อาจารย์ เฮ้ยทุกคน อาจารย์นะ พระอาจารย์ โหผมคิดว่าเป็น ไอ้สมิงนะทุกคน
โอ้ย
อาจารย์ครับ ต้องขออภัยด้วยอาจารย์อาจารย์ครับผมขอโทษด้วยครับอาจารย์ นิวขอโทษอาจารย์แล้ว โหเราคิดว่าเป็น ไอ้สมิงนะที่ไหนได้เป็นอาจารย์นะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะทุกคน ก็วันนี้นะครับได้มากับน้องนิวอีกครั้งนะนี่ครับ
สวัสดีครับ
โอเคก็ วันนั้นเนี่ยผมกับน้องนิวเนี่ยได้ จับไอ้สมิงต้นนั้นนะแล้วก็ได้มัดมันไว้นะก็ ตอนนี้คือได้ยินข่าวร้ายมาคือเหมือนว่ามันเนี่ยจะหลุดนะทุกคนก็ผมมัดมันไว้เนี่ยอาจารย์เนี่ยได้บอกมาว่าว่า เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะจัดการมันเองนะทุกคนก็ไม่คิดว่ามันเนี่ยจะหลุดแบบง่ายแบบนั้นนะไม่รู้ว่าเด็กคนไหนเนี่ยไปทำให้มันหลุดนะ ผมว่าแล้วนะว่า ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยคือไปแกะเชือกนั้นเนี่ยมันหลุดได้นะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยววันเนี้ยผมกับน้องนิวเนี่ยจะไปตามล่ามันนะก็เอาเหมือนเดิมเลยไม่รู้ว่ามันจะรู้แผนเราอีกป่ะนะผมเนี่ย
อืม
จะลองเปลี่ยนแผนนะน้องนิวนะ
อืม
ก็วันนั้นน้องน้องนิวเนี่ยได้ ขึ้นบนต้นไม้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ผมเนี่ยตลบหลังอีกทีนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยไปคิดแผนข้างหน้ากันโอเค นิวไปกันเลย ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นไปที่ห้างนะ เดินมาให้อย่างไกลเลยนะนิวนะ
ใช่ครับ
คนเหนื่อยเลย มีแผนอะไรแล้วไหมนิว
ไม่รู้
วันนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คิดไม่ออกนะ
อืม
แผนเดิมเนี่ยเหมือนว่า ไอ้สมิงเนี่ยมันน่าจะรู้แล้วนะ คงใช้กับมันไม่ได้ละ เราคงที่จะต้องเปลี่ยนแผนกัน ไปไปนี้ก็ ไม่เจอมันง่ายๆนะนอกจากจะต้องเรียกมันออกมานะทุกคน นู่นถึงห้างแล้ว นู่นนะ ห้างอยู่ตรงนั้น ไม่งั้นเนี่ย มันคงเปียกฝนตายแน่แหละ ถ้ามันไม่หลุดก่อนนะทุกคนเพราะว่า ดูพื้นครับ ฝนเนี่ยเพิ่งตกนะ ตกทุกวันเลย แล้วเชือกกับผ้าถุงเนี่ยหายไปเลยนะ มัดมันไว้ตรงนี้ แล้วเจอน้ำ น้ำหมุนนะ นี่นะ ใช่ไหมนิว น้ำ
ใช่
น้ำอะไร ไม่รู้ว่าน้ำที่เพื่อนๆเนี่ยเอามาทิ้งไว้หรือเปล่า นี่ เงียบมากนะวันนี้ ไม่รู้ว่ามันหนีไปที่อื่นยัง มันโดนจับแล้วรอบหนึ่งเนี่ย เขาสูงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าถ้ำมันเนี่ยอยู่ที่ไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าโซนนู้นหรือเปล่า แต่ส่วนมากมันเดินมาทางนี้นะ นี่ทางฝั่งนี้เลย ส่วนมากที่จะเดิน เสียงอะไรไม่รู้นะ ด้านล่างเหมือนว่าจะเป็นเสียงน้ำหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะเป็นร่องน้ำเก่าหรือเปล่านะ มันเป็น น่าเป็นร่องน้ำเก่านะข้างล่างเหมือนว่าจะได้ยินเสียงน้ำอยู่ แต่ไม่ดังมาก ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยคิดแล้วนะจะออกตามหาถ้ำมันดีกว่าถ้าเราเจอเนี่ยก็จะดีเลยนะ วันหลังเนี่ยจะได้ดักทางมันถูก แต่ถ้าเรารอมันแบบเนี้ยกลัวมันจะไม่ออกมามากกว่านะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับ น้องนิวเนี่ย มาเจอ ไอ้สมิงแล้วเนี่ย นู่นนะครับ นิว ใช่สมิงป่ะ
ผมว่าน่าจะใช่แล้วพี่
เออมันชุดนี้ใช่เลยนะ เสียงอะไรไม่รู้นะ นิว พี่ว่านะ มันเนี่ยอาจจะมาพักฟื้นตัวก็ได้นะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมันเนี่ยเจ็บหนักเลยนะ
ใช่พี่
ที่เราทำมันอะ แล้วก็ เจอเพื่อนติวอีกเนี่ยโอ้โห หลายทีเลยนะ เอาไงดีเดี๋ยวเราจะอ้อมไปดีไหม เนี่ยมันหันหลังด้วยมันคงไม่รู้หรอก
นัดสักที
นะ เพราะนาจับมันอีกรอบเนี่ยคือแบบผมจะปิดชีพมันเลยนะทุกคน แบบไม่รอให้ท่าอาจารย์แล้วนะ ก็จะปิดชีพแล้วก็ไปบอกท่านอาจารย์ทีหลังดีกว่า นั่นนิวเนาะ
ใช่ครับพี่
ไป คืออะไรไม่รู้นะทุกคน นู่นนะน้องนิวไปฝั่งนู่นนะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปจับหลังมัน นิวนิวนิวจับ เฮ้ยนิวอาจารย์ นิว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 อาจารย์
อาจารย์ โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยทุกคน อาจารย์นะ ท่านอาจารย์
โอ๊ย
โหผมคิดว่าเป็น ไอ้สมิงนะทุกคน
โอ๊ยเจ็บ
อาจารย์ครับ ต้องขออภัยด้วยอาจารย์ ทุกคน
โอ๊ยเจ็บ
โห ผมคิดว่าจะเป็นไอ้สมิงนะนะที่ไหนได้ไปอาจารย์ อาจารย์ครับผมขอโทษนะครับอาจารย์
โอ้ย
นิวขอโทษอาจารย์แล้ว
ครับเออ
โหเราคิดว่าเป็นไอ้สมิงนะที่ไหนได้เป็นอาจารย์นะทุกคน ก็ ท่านอาจารย์ครับผมขอโทษครับ
ไรนุ่ม
ก็นี่นะทุกคนได้เจอกับท่านอาจารย์แล้วนะ
โอ้ย
หืมเราไม่รู้นะนิวนะ
ข้าก็ตกใจแทบแย่ว่าใครมา
ดีนะแค่ล็อกเฉยๆนะทุกคน ก็น้องนิวก็ไม่รู้นะก็อย่าไปว่ากันขนาดผมยังไม่รู้เลย
โอ้ย
เพราะว่านั่งหันหลังนะท่านอาจารย์ครับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่เป็นไรนุ่มเห็นนี้มันทำอะไรข้าไม่ได้ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนุ่มเอ้ย
ก็ได้มาเจอกับอาจารย์แล้วนะ
นุ่ม
ครับท่านอาจารย์
เอ็งไปไหนแล้วเนี่ยน่าสมิง
ผมจะตามล่าไอ้สมิงที่แปลงกายเป็นท่านอาจารย์ครับ
เฮ้ย
เพราะว่ามันก่อกวนชาวบ้านอย่างหนักเลยท่านอาจารย์ ก็ ท่านอาจารย์ครับวันนั้นเนี่ยผมกับน้องนิวเนี่ยน้องคนเนี้ยได้จับไอ้สมิงตนนั้นได้แล้วแต่รอท่านอาจารย์เนี่ยมาจัดการด้วยกับมืออาจารย์เอง
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วหนุ่มเอ้ย
ผมเหมือนว่าผมจะได้ข่าวว่ามันเนี่ยหลุดไปแล้วนะครับท่านอาจารย์
เฮ้ย อ๋อ
ใช่ครับท่านอาจารย์ แล้วถ้าอาจารย์ จะให้ผมเนี่ยจับมันอีกรอบหนึ่งแล้วปิดชีพมันเลยไหมครับ
อืมถ้าจับได้ก็รีบมาบอกข้าไอ้หนุ่มเอ้ย
งั้นผมปิดชีพมันเลยนะครับท่านอาจารย์
ถ้าทำเองทำได้ก็จัดการเลย
โอเคทุกคนได้รับอนุญาตจากอาจารย์แล้วนะ ก็ถ้าอาจารย์เนี่ยจะให้ผมเนี่ย
อืมหนุ่ม
ปิดชีพมันนะ
ใช่ใช่ ถ้าเองจับมันได้เนี่ยเองจัดการมันเลย ไม่ต้อง
ก็รอบหน้าเราจะไม่ปานีแล้วน้องนิวเอามันให้ตายไปเลย
ก็เองก็เจอก็ทีหลังก็ดูด้วยนะหนุ่มเว้ย
ครับท่านอาจารย์ได้ครับเดี๋ยว ไว้ผมเนี่ยจับมันได้อีกคราวหนึ่งเนี่ย จะปิดชีพมันทันที แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องแปลงกายเป็นอาจารย์แล้วก็ไปรบกวนชาวบ้านอีกต่อไป
โอ้ได้หนุ่ม
ก็ที่ผมทำกับอาจารย์เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยครับอาจารย์เพราะว่า
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมกับน้องไม่รู้เรื่องเลย
ข้าก็ตกใจนิดหน่อย เพราะว่าข้าเนี่ยจะสัมผัสได้นะเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาใกล้ตัวแต่พวกเองเนี่ย มันเป็นแต่สิ่งดีๆ
ได้ครับท่านอาจารย์
ข้าเลยไม่รู้สึกเลยว่ามันจะมีอันตรายเข้ามา
ครับครับ
ก็ ทีหลังก็ดูให้แน่ใจก่อน
ได้ครับต้องขออภัยด้วยครับท่านอาจารย์
โอ้ย
แล้วถ้าอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนมาหรอครับผมไม่เจอท่านอาจารย์นานเลย
ข้าก็เพิ่งลงมาจากฝั่งนู้นข้าก็ตามตามไอ้สมิงพวกนั้นแหละ ก็
ครับครับ
สักพักข้าก็ลงมานี่แหละเพราะว่าตาตามไปเนี่ย คือมันร้ายมากมันหนีไปไวมากไอ้หนุ่ม อาคมบางที่ของข้าเนี่ยก็เอามันไม่ลง
อืมครับท่านอาจารย์
อย่างนี้นะหนุ่มเอ้ย
อาจารย์ไปไหนต่อครับเนี่ย
ข้าเนี่ยก็จะเดินทางต่อแล้วล่ะ ทีนี้ข้าก็นั่งสมาธิเฉยๆเพื่อรวบรวมจิต
ครับท่านอาจารย์ ก็ถ้าอาจารย์มานั่งสมาธิเนี่ย ตรงใกล้หมู่บ้านเลยใช่ไหมครับข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้านอะไรครับท่านอาจารย์
ก็หมู่บ้านนี้ก็ เอ็งเคยเข้าไปไหมเหรอ
ไม่แน่ใจครับไม่รู้ว่าผมเนี่ยโผล่มาที่ไหนเหมือนกันแต่
ฮะ
ผมเนี่ย เหมือนว่าได้ยินเสียงพวกไก่พวก หมาเนี่ยมันเห่าด้านล่างนะไม่รู้ว่าระยะทางเนี่ยจะไกลหรือเปล่า นั่ง
มันเป็นหมู่ นี่ตรงข้างล่างนี่มันเป็นหมู่บ้านของเผ่าตงเหลือง เอ็งเคยได้ยินไหม
อ๋อครับ ไม่เคยได้ยินแล้วท่านอาจารย์
แล้วอาจารย์เผ่าตรงหนึ่งคืออะไรครับ
ดีแล้วไอ้หนุ่มอย่าไปรู้จัก
ครับอาจารย์
แล้วถ้าอาจารย์จะเดินทางไปไหนต่อครับให้ผมเนี่ยช่วยนำทางไปหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรหรอกไอ้หนุ่มเดี๋ยวข้าก็จะนั่งสมาธิตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง
เดินตามทางไปด้วยนะ อ๋อครับ
ครบวันเดี๋ยวข้าก็จะไปแล้วแหละ
อีกหกวันถ้าอาจารย์จะไปไหนเหรอครับ
อ๋อข้าก็จะเดินทางไปเรื่อย มีเรื่องเดือดร้อนที่ไหนข้าก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละหนุ่มเอ้ย
ครับครับก็ถ้าอาจารย์จะเดินทางนะอีกหกวันนะทุกคน ก็ต่อจากนี้ถ้านิวถ้าเราเจอสมิงตอนนั้นเนี่ยเราจัดการทันทีเลยนะ ปิดชีมันไปเลยเผามันไปเลย ก็ผมก็ดีนะที่มีน้องนิวเนี่ยคอยเดินตามผมเนี่ยขึ้นมาด้วยนะก็จะได้ปลอดภัยนะ เพราะว่ามาด้วยกันเนี่ยจะได้ช่วยเหลือกันได้
ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยมาจากไหนเนี่ย เด็กเมืองเหรอ
ก็มา จากหมู่บ้านผมเนี่ยแหละท่านอาจารย์
โอ้ยหน่วยก้านมันดีนะ
คือน้องเนี่ยใจกล้ามากเลยครับก็กล้ามากับผมกล้ามาปราบไอ้สมิงร้ายที่แปลงกายเป็นอาจารย์นั่นแหละครับ
หน่วยก้านมันดีเหมือนกันนี่หนุ่มเอ้ย
ถ้าอาจารย์รับเป็นลูกศิษย์ไหมครับเนี่ย
ไม่ดีกว่า
ถ้าอาจารย์ก็ไม่อยากจะรับลูกศิษย์เพิ่มเลยนะทุกคน ก็ถ้าเจอสมิงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมปิดชีมันแน่นอน
อืมเอ็งก็จะไปไหนอีกต่อล่ะลูก
ผมก็จะตามหาไอ้สมิงเนี่ยเรื่อยๆท่านอาจารย์แล้วก็จัดการมันทีเดียวเล้ย
โอ สู้ๆ
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าของครับท่านอาจารย์
หนุ่ม โอเค ข้าก็จะนั่งสมาธิต่อแล้ว
ดีมากนะ ครับท่านอาจารย์เดี๋ยวผมก็นั่งคุยกับท่านอาจารย์ไปเรื่อยๆกันก็ได้ครับ
ไปต่อเลยหนุ่ม
แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
ถ้าเองจะไปก็ไปได้เลยหนุ่มเอ้ยเพราะข้าเนี่ยต้องการความสงบ
อ๋อได้ครับได้ครับงั้นผมขอตัวลานะครับท่านอาจารย์
โอ้ยโอเคหนุ่ม
ครับครับครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลาอาจารย์กันก่อนนะ
ไป
แล้วก็เดินทางไปหาไอ้สมิงต่อดีกว่า โอเคครับท่านอาจารย์
เออ
ไปเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปนะทุกคนก็ ตอนนี้เราจะไป ล่าสมิงกันต่อนะ เพราะว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์เนี่ยได้รับอนุญาตให้ปิดชีมันเลย ก็วันนั้นที่ผมเนี่ยยังไม่ปิดชีมันเนี่ย เพราะว่าอะไรนะ อะไรนะท่านอาจารย์ ไป เนี่ยทางนี้ดีกว่ามั้งเพราะว่ามันจะมาทางนี้กัน
นี่นะ
ใช่ ครับท่านอาจารย์ ก็ท่านอาจารย์บอกให้ระวังด้วยนิว ไอ้สมิงมึงออกมา
อาจารย์กูมาแล้ว
เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็บอกให้ดูแลกันด้วยนะ เพราะว่ามันอันตรายเนี่ย ก็เหมือนว่าผมกับน้องนิวเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าก็ต้องคอยดูแลหมู่บ้านนะทุกคนเพราะว่า สมิงตัวเนี้ยมันแปลงกลายเป็นคนในหมู่บ้านแล้วก็ไปกินไก่ไปกินหมาด้วยนะผมได้ยินข่าวมา เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ว่า จะมีถ้ำมันหรือเปล่า แถวๆเนี้ยเพราะว่าเวลามันอยู่มันอยู่ในถ้ำหรือเปล่านิว
น่าจะมั้ง
ไปเดี๋ยวแต่เราไป ลองกลับไปฝั่งนู้นดู ก็ผมเนี่ยได้เดินตามทางที่ไอสมิงเนี่ยมันชอบมากันนะ แต่ ไม่เจอร่องรอยเลย ไม่รู้ว่าเพราะว่าฝนตกหรือเปล่า ก็ครั้งที่แล้วคง ใช้ไม้อ่อนกับมันเกินไปนะ ครั้งนี้ถ้าเจอเนี่ย จะไล่จับมันเลยเพราะว่ามันเนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามันเนี่ยอาจจะบาดเจ็บอยู่ก็ได้ นี่นะฝนเนี่ยตก ทุกวันเลยนะทุกคน เรากลับมาถึงห้างแล้วทุกคนตอนนี้ ใช่ไหมนิว วนมาถึงห้างแล้วนะแต่ก็
ไม่เจอครับ
ไม่เจอมันเลย อันนี้ร่องรอยที่เรามานั่งรอมันหรือเปล่า อ่าใช่นะ ก็ตรงนี้ตรงห้างนะ โอเค งั้นผมคิดว่าเดี๋ยวผมกับน้องนิวเนี่ย จะค่อยมา หาเชือกหากำดักเนี่ยมาดักมันดีกว่าเนาะ ไม่งั้นถ้ามันรอมันจนกว่าให้มันออกมาเนี่ยคงยากนะ มันน่าจะรู้แผนเราหมดละ โอเคเดี๋ยวผมกับน้องนิวขอตัว กลับกันก่อนนะทุกคนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็
น้องนิวด้วยครับ
ใช่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมนิว
ใช่ครับ
โอเคไป